สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Notty Crypto New เป็นช่องที่อัปเดตข่าวสารในวงการคริปโตรายวันนะครับ ว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาคุยเรื่องของเหรียญ LUNC กันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีการประชุมเฟดในวันที่ 1 และวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทำให้เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มอีก 0.75% ตามที่ตลาดนี้คาดไว้เลยนะครับทำให้เหรียญคริปโตเนี่ยร่วงทั้งกระดานเลยก็ว่าได้นะครับของวันที่ 3 พฤศจิกายน จนถึงช่วงดึกของวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับผมก็มีการพุ่งขึ้นของเหรียญ BTC นะครับทำให้เหรียญ Altcoin ส่วนใหญ่เนี่ยก็เพิ่มขึ้นตามมาบ้างแล้ว แต่เหรียญ LUNC นะครับผมก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับทำให้นักเทรดนี่ใจถอดไปแล้ว จนแล้วจนรอดนะครับผมวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับก็ได้บวกขึ้นมาแล้ว 13% นะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้ว จนเป็นที่มาของชื่อคลิปนี้ว่า Luna Classic มาช้าแต่มานะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมน็อตกับช่อง Notty Crypto New นะครับผมเป็นช่องที่ไว้แชร์ประสบการณ์และอัปเดตข่าวสารในวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ข่าวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะครับผม ก็เป็นการเริ่มต้นทำคลิปใหม่นะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ มาเข้าสู่ช่วงเนื้อหากันเลยนะครับผมก็เปิดหัวข้อคลิปนี้ด้วย Terra Classic กับการพัฒนาครั้งใหญ่ในเดือนตุลาคมนะครับ Terra Classic นะครับผมก็มีความวุ่นวายนะครับ และเป็นข่าวพาดหัวด้วยเหตุผลหลายประการเลยนะครับผมตั้งแต่มีการรับมือกับแนวโน้มของตลาดคริปโตเคอเรนซีที่เป็นขาลงในช่วงต้นปีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมตอนนี้ก็กลายเป็นหัวข้อข่าวที่จับตามองอีกครั้งนะครับผมเนื่องจากชุมชนนะครับที่กำลังเติบโต ซึ่งได้เข้ามาควบคุมหางเสือนะครับและกำหนดเส้นทางการฟื้นตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมนับตั้งแต่มีการควบคุมบล็อกเชนนะครับชุมชนนะครับไม่ต้องเสียเวลาที่พยายามจัดการกับปัญหาหลักเหล่านี้เลยนะครับรวมถึงการลดอุปทานของ Terra Luna Classic ที่เป็นส่วนเกินนะครับและการตรึงราคา Terra Classic USD ใหม่ด้วย เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนะครับผมเครือข่ายได้มีการแนะนำการ staking เข้ามาใช้อีกครั้งนะครับและประสบปัญหาในการลดอุปทานของ LUNC ลงอย่างมากด้วยภาษี 1.2% ในขณะที่ขอให้บริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตนะครับเพื่อใช้ภาษีในการทำธุรกรรมนอกเครือข่ายสำหรับความพยายามของ Binance นะครับซึ่งเป็นบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับได้เข้าร่วมแคมเปญนะครับเพื่อหักค่าธรรมเนียมในการซื้อขายทั้งหมดที่ได้รับจากกิจกรรมการซื้อขายของ LUNC โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมเมื่อเดือนตุลาคมเต็มไปด้วยการพัฒนาและการโต้วาทีที่ดุเดือดนะครับอย่างที่คาดหวังได้จากเครือข่ายที่ดำเนินการกิจการโดยชุมชน สมาชิกกลุ่มแรกของชุมชนนะครับพยายามที่จะแก้ไขปัญหาในเดือนตุลาคมนะครับคือการที่จะขจัดความเสถียรภาพนะครับและทำให้ผู้ถือครองทั้งหมดนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับผมชุมชนนี้จึงปรากฏตัวขึ้นทั้งหมดด้วยข้อเสนอ2ข้อที่แตกต่างกันนะครับซึ่งนำไปสู่การอภิปรายอย่างดุเดือดบน Twitter อย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายนี้นักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับที่อาสาสร้างบล็อกเชนใหม่นะครับเพื่อให้เครดิตแก่พวกเขาที่กำลังทำงานเพื่อรวมสิ่งเหล่านี้เป็นข้อเสนอเดียวซึ่งทำให้ ustc นะครับเป็นสกุลเงินสำรองของเครือข่าย เมื่อเดือนตุลาคมนะครับชุมชนได้ลดภาษีออนไลน์ลงเหลือ 0.2% โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการใช้ภาษี 1.2% นี่ทำให้ปริมาณออนไลน์เนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพื่อเรียกคืนปริมาณที่สูญเสียไปนี้นะครับผมชุมชนนี้ได้เลือกการจะลดภาษีที่ได้รับแรงบันดาลใจนะครับจากข้อเสนอของสมาชิกในชุมชนที่รู้จักกันในชื่ออากุจิโร่ ตามข้อเสนอใหม่นี้นะครับ 10% ของ LUNC ที่ถูกเผาทั้งหมดนะครับจะไปที่กลุ่มของชุมชนนะครับเพื่อเป็นทุนในการพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมสมาชิกในชุมชนบางคนนะครับเชื่อว่าการลงนามนี้นะครับจะใช้กับ LUNC เท่านั้นเพื่อภาษีถูกเผาดังนั้นนะครับจึงเป็นการแสดงความวิตกนะครับผมเกี่ยวกับสมาชิกในปัจจุบัน ถึงกระนั้นนะครับผมข้อเสนอสำหรับผลกระทบนี้นะครับก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ นอกจากนี้นะครับชุมชนของ Terra Classic เนี่ยยังได้รับผลบวกนะครับผมที่สำคัญ2ประการในเดือนตุลาคมด้วยประการแรกนะครับผมเจคอบนะครับผมผู้พัฒนาชื่อดังของ Cosmos ได้เปิดเผยว่ารหัสเพื่อเข้าช่องทางการสื่อสารระหว่างบล็อกเชนอีกครั้งเนี่ยได้เปิดพร้อมใช้งานแล้วนะครับ และประการที่2นะครับผมอเล็กฟอร์ชอลนะครับได้เปิดเผยว่าเขานี้ได้รับรู้ถึงสินทรัพย์นอกเครือข่ายนะครับถึง4ล้านดอลลาร์นะครับผมที่เป็นของ Terra Classic Chain ซึ่งสัญญาว่าจะเร่งการพัฒนาบล็อกเชนอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมการเปิดเผยข้อมูลทั้ง2รายการนี้นะครับกลายเป็นประเด็นถกเถียงที่เข้มข้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ชุมชนนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะจัดการกับทรัพย์สินนอกเครือข่ายนี้อย่างไรแม้ว่าถ้อยคำของข้อเสนอจะเปิดช่องทาง IBC อีกครั้งจะทำให้เกิดความกังวลก็ตาม แม้จะมีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับก็ได้เปิดเผยว่าพวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ในเส้นทางที่จะเปิดตัวเวอร์ชัน 23 จะเห็นได้ว่าเครือข่ายเนี่ยสามารถพัฒนาร่วมกับ Cosmos ได้และสามารถเรียกใช้แอปกระจายอำนาจที่เข้ากันกับ Terra Blockchain กับ Terra Blockchain ใหม่ในเดือนธันวาคมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับข่าวสารของเหรียญ LUNC นะครับผม ก็มาอัปเดตข่าวสารรายวันกันนิดนึงนะครับเป็นข่าวจากสยามบล็อกเชนนะครับ Twitter ร่อนอีเมลเตรียมปลดพนักงานออกครึ่งหนึ่งพร้อมปิดสำนักงานไม่ให้เข้าชั่วคราว Twitter นะครับเริ่มส่งอีเมลให้แก่พนักงานนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายนนะครับโดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการปลดพนักงานออกรวมถึงการปิดออฟฟิศและงดให้พนักงานเนี่ยเข้าใช้เป็นเวลาชั่วคราวนะครับ โดย Twitter นะครับได้กล่าวทางอีเมลนะครับและส่งให้พนักงานเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับว่าทางบริษัทเนี่ยจะเริ่มแจ้งข่าวสารการปลดพนักงานในวันศุกร์นะครับผมและพนักงานนะครับที่ไม่ได้ถูกปลดนะครับก็จะได้รับการแจ้งเตือนทางอีเมลเช่นกันนะครับ พนักงานที่ถูกปลดออกนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเพิ่มเติมอีกครั้งผ่านอีเมลส่วนตัว แม้ว่าจะไม่ได้ระบุนะครับว่าจำนวนพนักงานที่ถูกปลดทางอีเมลนะครับแต่สำนักงานทาง Washington Post นะครับผมและ New York Times นะครับระบุว่าพนักงานเกือบครึ่งหนึ่งนะครับผมจาก 7,500 คนนะครับจะถูกปลดออกจาก Twitter นะครับและยังไม่ได้มีการตอบสนองเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใด การแจ้งเตือนการปลดพนักงานออกครั้งนี้นะครับผมเกิดจากทางอีลอน มัสก์นะครับผมต้องการลดค่าใช้จ่ายและกำหนดวัฒนธรรมในการทำงานของบริษัทนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ข่าวต่อมานะครับผมราคาของบิตคอยน์พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับทะลุ 21,200 ดอลลาร์เทรดเดอร์นี่เฮลั่น ราคาของบิตคอยน์นะครับผมราคาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับเหนือระดับราคา 21,000 ดอลลาร์ครับในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่นักลงทุนคาดหวังว่าอัตราเงินเฟ้อจะพุ่งสูงขึ้นนะครับผมก่อนที่ความสนใจเนี่ยจะเปลี่ยนไปกับการประกาศอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐครั้งต่อไปนะครับการเคลื่อนไหวของราคาในตลาดกระทิงนะครับอย่าง Bitcoin และ Ethereum นะครับและเหรียญหลักอื่นๆในวันนี้นะครับผมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่ามกลางสิ่งที่เจอโรมพาวเวลนะครับธนาคารกลางสหรัฐนะครับได้คาดไว้ระหว่างการแถลงข่าวเมื่อวันพุธนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับราคาของ Bitcoin นะครับมีการซื้อขายต่ำกว่า 20,000 ดอลลาร์นะครับในวันก่อนหน้านี้นะครับผมก่อนที่ปัจจุบันนะครับจะมีการซื้อขายอยู่ที่ 21,200 ดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 2.5% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาและ 2.1% ใน 7 วันที่ผ่านมา ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับราคาของ XRP นะครับผมพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงหลังจากนักวิเคราะห์นะครับคาดว่าคดีระหว่าง SEC กับ Ripple นะครับผมจะออกมาดีกว่าที่คิด XRP นะครับกำลังเผชิญหน้ากับแรงซื้อครั้งใหญ่อย่างต่อเนื่องหลังท่ามกลางการพิพากษาระหว่างสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือ SEC กับ Ripple นะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเป็นผลบวกต่อ Ripple ในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับผม XRP นะครับก็กำลังมีการซื้อขายอยู่ที่ 0.489 ดอลลาร์นะครับซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ 8% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในกราฟรายวันนะครับผมโดยโทเค็นนะครับมีราคาสูงสุดเหนือ 0.5 ดอลลาร์ก่อนที่จะร่วงลงมาเล็กน้อยตามข้อมูลของ CoinMarketCap นะครับ ทั้งนี้นะครับชุมชนเชื่อว่า XRP อาจขยายระดับอยู่เหนือ 0.5 ดอลลาร์ไปสู่ 0.55 ดอลลาร์ได้สำเร็จในระยะเวลาอันสั้นนี้ พร้อมกล่าวว่าสิ่งที่พวกเขาคาดหวังเป้าหมายคือ 1 ดอลลาร์ อีกทั้งปัจจุบันนะครับมูลค่าของ XRP ตามตลาดนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2.452 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่า 1.62 พันล้านดอลลาร์ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็มาดูราคาของเหรียญคริปโตเคอเรนซีจาก Bitkub Exchange กันก่อนนะครับผม วันนี้นะครับเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับมีการพุ่งขึ้นค่อนข้างมากนะครับผมเริ่มต้นด้วยพี่ใหญ่ของเรานะครับผม Bitcoin ได้เพิ่มขึ้น 2.63% นะครับ Ethereum นะครับได้เพิ่มขึ้น 5.6% นะครับ Bitkub Coin นะครับผมได้ลดลงไปนะครับ 0.97% นะครับ XRP นะครับเพิ่มไป 7.54% BNB Coin นะครับ 3.65% Cardano นะครับบวกไป 5.87% นะครับผม Dogecoin นะครับลบไป 0.26% นะครับผมแล้วก็ Terra Classic นะครับบวกไป 2.38% LUNC นะครับราคาล่าสุดนะครับมีการซื้อขายอยู่ที่ 0.094 บาทนะครับผมใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับราคาสูงสุดอยู่ที่ 0.095 บาทและราคาต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 0.082 บาท ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมราคาเนี่ยได้เพิ่มขึ้นไป 13.25% เลยนะครับผมบวกไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่ช้อนซื้อไว้นะครับผมตอนนี้ก็ยินดีด้วยนะครับทำเอาใจหายไปซะนานเลย แล้วก็มาดูราคาของเหรียญ LUNC จาก Coin Market Cap นะครับ Terra Classic นะครับราคาซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 0.0094 บาทนะครับโดยปริมาณการซื้อขายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ 8,494 ล้านบาทครับได้เพิ่มขึ้น 2.47% นะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน Coin Market Cap นะครับอยู่อันดับที่ 36 มูลค่าตลาดรวมนะครับอยู่ที่ 56,399 ล้านบาท และอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ 6.5 ล้านล้านโทเค็นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมสำหรับข่าวสารดีๆจากข่าวสารต่างประเทศนะครับ Bitkub Exchange สยามบล็อกเชนและกราฟสวยๆนะครับจาก Coin Market Cap ก่อนจะเข้าซื้อขายนะครับควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลก่อนนะครับผมคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวนหรือเชิญชวนให้มาลงทุนในเหรียญ LUNC หรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารรายวันและการแชร์ประสบการณ์เท่านั้นเพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ